การปฏิรูปของประเทศไทยตอนนี้มันมีความจำเป็นอย่างสูงสุด เนื่องจากว่าในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยมันจะมี เกี่ยวกับเรื่องของรัฐธรรมนูญเกี่ยวกับเรื่องของการบริหารจัดการ มันจะเข้าไปในระบบของการ คอร์รัปชันการโกงกินแล้วก็ระบบพวกพ้องทั้งหมด เพราะนั้นทำให้ ระบบของประเทศชาติเนี่ยมันเดินไปด้วยการแบบว่าคอร์รัปชันทุจริตแล้วก็พวกพ้องทั้งหมดเพราะนั้นวันนี้ถึงเวลาแล้วที่ประเทศไทยจะต้องมีการปฏิรูปครั้งใหญ่นะเพื่อให้มันมีการทำอย่างไรก็ได้ทำให้สิทธิและเสรีภาพของประชาชนเนี่ยเท่าเทียมกันนะครับ ครับความจริงแล้วในเรื่องของสภาประชาชนเนี่ย ถ้าเราไม่ปฏิรูปก่อนเลือกตั้ง มันก็ คล้ายๆว่าทำอะไรไม่ได้พอมีการเลือกตั้งก็คนชุดเก่าเข้ามา เรื่องของการปฏิรูปมันก็จะไม่เป็นไปตามแนวทางของสภาประชาชน เพราะฉะนั้นวันนี้มันจะต้องมีการปฏิรูปก่อน แล้วค่อยมีการไปออกกฎระเบียบต่างๆให้มันดีเพื่อเป็นการป้องกันนะการออกกฎระเบียบเนี่ยก็คือหมายถึงว่าวันนี้นะ ในส่วนของการเลือกตั้ง นะที่เราเป็นอยู่ทุกวันเนี่ยมันยังไม่มีในส่วนของพี่น้องทุกสาขาอาชีพเนี่ยเข้ามา วันนี้เราจะต้องมีพี่น้องของเราทุกสาขาอาชีพเข้ามาเป็นตัวแทนในระดับของทางสภาผู้แทนราษฎรนะครับ แล้วก็ระบบของการเลือกตั้ง มันน่าจะต้องมีการเลือกตั้งของ ผู้ว่าราชการจังหวัดทั้งหมดนะครับ ในส่วนของรัฐมนตรีต่างๆนั้น มันจะต้องมี คนที่มีความรู้ความสามารถในรัฐมนตรีในกระทรวงนั้นๆนะที่มันจะต้องเข้าไปบริหารจัดการที่แท้จริง ไม่ใช่ว่าวันนี้รัฐมนตรีไม่รู้เรื่องแล้วเอามานั่งกันอย่างเงี้ยมันก็ทำให้มีการพัฒนาไปไม่ได้ก้าวไกล เพราะฉะนั้นวันนี้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันจะต้องมีการปฏิรูป ให้หมดเลย เพราะว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้นนี่คือปัญหาของการ ทุจริตคอร์รัปชันแล้วก็ระบอบของที่เขาเรียกกันว่าระบอบของไอ้ทุนสามานเนี่ยมันเข้ามามากเนี่ยก็เลยทำให้ ประเทศชาติของเราเนี่ยมีการพัฒนาแล้วก็หยุดอยู่ตรงนี้ แต่ถ้าเผื่อเราไม่มีการปฏิรูปในอนาคตนะผมคิดว่านะประเทศของเราจะล้าหลังในอาเซียนโดยการเนี่ยจะสู้กับประเทศเพื่อนบ้านไม่ได้ในอนาคต เพราะฉะนั้นวันนี้จำเป็นมากครับต้องมีการปฏิรูปก่อนที่จะมีการเลือกตั้ง อนาคตของประเทศชาติผมอยากเห็นว่านะในเรื่องของไอ้ การไม่ มีสิทธิและเสรีภาพเท่ากัน นะในเรื่องของประชาชน แล้วก็ในเรื่องของการบริหารจัดการในเรื่องของการเก็บภาษี นะครับเก็บภาษีเนี่ยมันจะต้องเก็บภาษีจากคนรวยมาให้กับคนจนเช่นภาษีที่ดินหรือว่าเป็นภาษีของมันต้องมีการกระจายอำนาจออกไปนะครับอำนาจออกไปให้หมดให้เท่าเทียมกันแล้วก็มีการบริหารจัดการที่ดีแล้วก็อำนาจในส่วนกลางนี่ต้องให้น้อยหน่อยแล้วก็ปล่อยให้อำนาจในส่วนของท้องถิ่นให้มากขึ้นมันจะได้ balance กันไม่งั้นวันนี้อำนาจมันไม่อยู่ส่วนกลางหมดนะเพราะฉะนั้นส่วนกลางมันก็สามารถที่จะไปคุมในส่วนของพี่น้องของเราได้ทุกหมดนะมันการซื้อเสียงก็ผลสุดท้ายมันก็ไม่มีการพัฒนา ผมอยากเห็นตรงนั้นนะครับอยากจะให้มันมีการพัฒนาจริงๆครับ